มีคนไหม
เออมีรอบทิศเลย หมาป่า น่า
บินมาละ
รอบตึกเราได้มีหมดเลยนะ
โอเคครับพี่ได้ไหม
ปิงวะเนี่ย ทำไมปิงวะ200 200บ้าบอแล้วถึง อันนี้เอาสลิงมาปะ เออสวยสวยชาร์จเลยสลิงอ่ะ
ชั้นสองพี่ มันนั่งอยู่
คือบินมั้ง
ข้างบนข้างบน
สวยแล้ว
มันไปบ้าน
หัวแตกเลยเหรอ ไม่ต้องกลัว สวย ยาพี่หมดมียาให้กล่องไหมนั่นเนี่ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอาไปเก็บยิงยิงยิง สวยสวยสวย
เอ้ามันไหลไปไหนของมันวะ
ลงลากลงตึงเนี่ย
อ๋อ นึกว่าหายไปไหน
เอาของได้ไหมของหมดอ่ะ
ได้ได้
เฮ้ยคน
สกาดีไหมไม่เคย
เอามาเอ็งเอาสกาไปเอ็งเอากระสุนเขียวไหมพี่
เฮ้ยมีตัวมันตรงนี้แค่นี้
ยิงเลย โอ้ยหลัง
หลังยิงหลังยิง
ระวังหินหน้าหินหน้า
เฮ้ย ระเบิดตรงไหนแล้วเนี่ยระเบิดโดนอิงตรงไหนวะ คนอยู่ไหนเนี่ยมันปาระเบิดถึงขนาดนั้น อ๋ออยู่หน้า
ตรงไหนตรงไหนที่มาแล้ว
เติมเลือดเติมเลือดมีไฟเคาะมีไฟเคาะ มีที่เขาระวัง
อย่าหมดอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาไปเลยยาวไปเลยเอาไปเลย
เอาพี่สองเขา
นี่นี่นี่วิ่งแล้ววิ่งนี่แล้ว
เขียนให้ลวกสิ
มันหมอบแล้วมันนอนแล้ว โอ้ยเต็มหัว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 
โอ้ย เข้าเพียบเลยโดนเข้าเพียบเลยโอ้หลังมาแล้วทุกคนเต็มตัว
มันบินแล้วมันบินแล้ว
มีหลายตัวมีหลายตัวมีหลายตัวกำลังมาตรงนี้
พี่เบิร์นตรงนี้พี่
ลงรูไปเลยโอเคครับ
ยิงเลยยิงเลยหิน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 เลย เจ็บมากเจ็บมากบอกแล้วเจ็บมากตอนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเลยเอาเลยยิงกันแล้ว เฮ้ยไอ้ดอกตรงนี้พอดีเลย กิ่งไปหามาดิ
เอ้ยมันมีตัวนึงไม่ใช่ตัวนี้เออแถวเนี้ย ไม่ใช่หรอนอนเนียนแล้วนึงนะ
ไอ้ดอก
นี่มันตายแล้ว
ไอ้ดอกไอ้ดอกดัก มาพี่หน่อยเร็ว ดักนะมาหลังพี่หน่อย อุ้ยแท็กเยี่ยมมาก
ไป เอา RPG มา
เอาไปจีไป ยามาพอละ สวยมาทางไหนพี่เบิร์น น้องพร้อมส่อง ลองหลังนะ ไหนวะ
หลังไม่มีนะเช็คแล้วเช็คแล้วไม่มีแล้ว
ตรงเนี้ยใช่ไหม
เอาตรงให้ลวกเขียนเอิญนั่นแหละหลังคาแหละ
มองไม่เห็นมันตีอยู่พี่เราต้องเข้าก่อนนะพี่เราต้องเข้าก่อนไม่งั้นโดนตี ไม่งั้นเข้ายากนะโดนดักนะถ้ายิงตอนเนี้ย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยผมบินเข้าเลยอยู่ล็อกหลังคาให้ เข้าไปได้แล้วมันเห็นมันรู้ตัวแล้ว ต้องมีคนนึงล็อกหลังคาให้ถึงจะเข้าได้
มาละ
สวยเช่นไอ้น้องไปน้องไปเดี๋ยวพี่บินไป เข้าตรงนี้เลยดักเน็ตเนี่ยประชันหน้ามันเลยไม่กล้าหรอกปาระเบิดขึ้นฟ้าตายแล้วตัวเนี้ย เห็นหลังคา
หลังคาเหรอไม่ใช่
เสียงล่องหนใกล้
มาเลยหลังคาละ ไม่มี
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งอยู่ฝั่งนู้น
ระวังหลังเฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
ใช่ใช่ หลังมาไหนไหนไหน โอ้ เฮ้ยลองหนลองหนนะนี่ลองหน
แล้วล่องหนหลัง ระแวงตัวหลังที่ล่องหนว่ะ
โอ้ยมีเกาะบังอีก
อือฮึ มันโดนเคาะหรือเปล่าเนี่ย
ราคาลงยัง
หลังคาลงไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวรีบไป
เจ็บแล้ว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 
เจ็บมากๆเจ็บมากๆตัวนี้
หลังล็อกแล้วหลังน็อกแล้วเข้าได้เข้าได้เร็วๆดักตามพี่เข้าไปเร็วๆเร็วๆเข้าแล้ว
ไม่มีระเบิดอ่ะ
พี่มาเนี่ยพี่มาแล้วเนี่ยเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว เออแค่นั้นแหละหลังน็อกแล้ว
มีตัวคอมา
เออเดี๋ยวยิงให้ ทำไปเล่นไปเล่นไป นู่นวิ่งนู่นแล้วนู่น เจ็บแล้วเนี่ย ตายไส้หนู เดี๋ยววะ ต้นไม้บังอีกโอ้ยมองไม่เห็น ชี้ผมหน่อยผมมองไม่เห็นละ โอเค
เอ่อเนี่ยนะแถวๆหาเพราะผมก็ยิงมั่วๆไป
หลังกองฟาง โอ้ยบั๊กอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ตัวหลังที่ล่องหนมีวะ
น็อก
สวย
ตาย
โอ้ยมาแล้วอ่ะมูสไนมาแล้วอ่ะ
มีอีกในบ้านในบ้าน เฮ้ยเฮ้ยพี่หลัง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 
เฮ้ยหลังเรา
ว่าแล้วมีหลังตัวหนึ่ง
หลังหลัง เอามันเอามันเอามัน
ไม่เสียมันหลอดจังวะ
เออสวย
มาพร้อม โอ้มุมเราไม่มีเลย แต่อยู่สูงเฉย
ก็อย่าขึ้นขึ้นอย่าขึ้น
เอ้ยเอาเหรอจะขึ้นเหรอ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
หลังปั๊มก็เล่นได้นะแล้วขึ้นหลังปั๊มเลยดังอย่ามาไกลหน่อยนะ
ยาเยอะยาเยอะอยู่ใครยาน้อยขึ้นก่อนเลย ไม่หายสลิงหมด
เอ้ยเน็ตอย่าทะลึ่งตอนนี้
อยู่นู่นเลย
ตรงนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่นี่หว่าเอาแล้วเข้าได้นี่หว่าทางนั้นเออมาดิ เอ้ยหน้าผมไม่ได้หว่า เห็นนี่
อ้อมข้างได้
ได้อยู่
ใช่ไหม
เฮ้ยระวังนะ
เดี๋ยวเราจะได้ต้นไม้
หินนี่ก็มี
เชียร์เจ็บ
รอก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวพยายามอ้อมไม่อยู่
เรียบร้อยหมดแล้ว โอ้
อ๋อ
easy ว่ะ หางเงา เท่จริงเลย Tag เราเนี่ย เออ
มันแค่ฟุกครับมันแค่ฟุกเฉย
ต้องเลยไม่ หลายตัวแล้วเมื่อกี้ ลักกี้เองเชียงบอกพี่ไหมมา
มาดิฮะมาดิฮะ
เมื่อวานโดนดักดิฆ่าใช่ไหม เจอสเต็ปนอน
อยากเก็บค่า
โดนดักเน็ต
สามารถหมดเฉย
ไอ้ดักเน็ต
สามารถไม่หมดอ่ะพี่ตายไปนานแล้วหรือมันจะล็อกคู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่รถออกจะโหดไม่มีทางแพ้หรอก
ป่าเจอด้วย
ผมเหลี่ยมเสียเหลี่ยมให้เขาเฉย
เสียเหลี่ยมเหลี่ยมซิกเหลี่ยมเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา